และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของบาโกเลยนะทุกคนที่ได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ไดะกาโบคิดเลยว่าตัวเองจะมาหอดจุดนี้นะทุกคนสุดยอดมากๆเลยสถานที่แห่งนี้ก็แม่นกรุงเทพแบงกอกนั่นเองนะทุกคนปาสุดยอดมากๆต้องยอมรับ,บ่าคนไทยเพิ่นคิดไอเดียต่างๆออกมาในสวยงามมากๆนะทุกคนเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดเดนมาก คนทอรโรกที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะทุกคนเอกลักษณ์สถานที่แห่งนี้ก็คือเวลาเท้่ท้ายจะมีรถไฟแรนมาให้เฮาเซลฟี่แบบนี้นั่นเองนะทุกคนสุดยอดมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ของพ่นเลยยูบอนนี่นะพร้อมแดบไปรับส้มกันเลยแต่ก็แปลไดะทุกคนรถร้ดดายขนาดนี้คนไทยเพิ่มบ่บีบแต่เลยทุกคนเด,ดี๋ยวจะกระเบื้องด้กันบ่เสือา <laughs> สวัสดีสบายดีที่นี่ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้วากอยู่ที่กรุงเทพแบงคอ็อกเรียว่า MBK ว้าวอีก้วทีว่ดยูทีของกรุงเทพมาทุกคนสุดยอยดออกมาเลยว้าวบาก็ได้ไม่เห็นเดี๋ยวนทุกคนสุดจัดขนาดว้าวเราคงเทียบกันจะว่าเทียร้ายนะทุกคน เ,เดี๋ยวผ้าทุกคอนผาาซบบรรยากาศนั่งตกคอนนี่ก็เป็นครั้งแรกของบาโกที่นำมาเย็นตุกคนเออสวยงามมากๆเลยอจกักราสว้าวสวยงามมากมานกะเกื่อจุดเซ็กอินของหน้าตองเทียวต่างๆนะทุกคน มาเทียห็น,นอะได้อว้าวสวยงามมากๆถือว่าพื้นทีก่านเอยนาทุกคนที่อสว่า,วางามตางามตาทุกคนเลยว้าวโซน,นนี้เป็นสกายบอกทางเดินนะทุกคน จะหา MBK นะทุกคน MBK จุดแลนดะ์มาร์กของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ยอดทุกคนอเอ้ยบ๊ามเดินมาหาประเคยเห็นทุกคนเอ้ยโอเคว่าจะสวยงามขนาดดีเนาะ กรุงเทพพันชุดจานดีๆว้าวเกิดมาฮาตะเคยเห็นทุกคนเลยชุดจานอลังการว้าวาสวาุดยาดบรรยากาศกันดีนะทุกคนนะสาธุทุกคนเ่าท่านใดมาเบิ่งกะ มาเทียเ่ยวซ้อมบอลได้ทุกคนบ่าวโกได้ไม่เห็นสถานที่แห่งนี้นะทุกคนบาสคนไทยเพิ่นเก่งมากๆเลยความคิดไอเดียต่างๆของเพิ่นนะทุกคนสุดยอดดีๆสามารถสร้างจุดสถานที่สองเที่ยวอยู่กลางถนนไหนขนาดนี้สุดยอดดีดีบอแปลกใจเลยที่ว่านักท่องเที่ยวชาต่งางศาสเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยหลายนะทุกคนภาประเทศไทยสถานทีท่องเที่ยวต่างๆ่างมีแต่บอนงามๆนะทุกคนแบีบบาสไปบอนไหยกันมัน่นแปลโค้แปลกตาไปเบิ้ลน่ะนะทุกคน ในความคิดคอยประเทศไทยลำนาไปไกลมากๆทุกคนเลยขนาดทางโดง่งอยู่กลางหุ่นทางเพื่อยังสามารถเห็ให้บอลต่องเที่ยวได้และสิ่งสําคัญนะักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอดเวลาเลยนะทุกคนบอมีขาดสายเลยมาต่อเนื่องเลยถ้าส่วงย่ำแดงหรือว,ว่าคำคำไปในนแห้งไร้กูหน,นี้ะลทุกคนหนีบ้าโคไปนี่กับประมาณบายบายไดนเนาะ นางท่องเที่ยวก็เลยบอท่านร้ายปันไดพอมาว่ายัางหอนอยู่ถาสีคำคำไปเดาน่ะนา่นจะเต็มนะทุกคนแถวนี้และจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่น่ะทุกคนไปมากก็ต้องได้มาเซ็กอินหรือว,ว่ามาถ่ายโดปเซลฟี่นั่นเองนะทุกคนเพราะว่าสถานที่แห่งนี้บอกจุดได้เลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนทัวร์โดที่เพิ่มมาเที่ยวที่นี่น่ะทุกคน มา,าห่อเดแ่้วบอดายไายโรดหรือว่าบอดายเซออินนั่นก็คือสามก๊กมาพอบหอทุกคนเลยเพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยจุดแดนมากสําคัญเลยและข้างหลังบาาก็กะรถไฟมาพอดีนะทุกคน,เป,นเป็นใจหส้สสดๆเลยทุกคนเลยมาเตี่ยวสตานทีเแียนนี้บอ่อผิดบังแน่นอนทุกคนบ่เสือกลองมาเตี่ยวสมบางเลยสวยงามพอดีและนี่ก็คือห้าง M b k บนะทุกคนสวยงามมากๆเลย มาบ้าเลยสุดจ้าทุกคนเอ้ยสุดยอดฐานย่ากมาเคลื่อนนี่เฮ้ยเบาวขนาดสาธุสุดยอดมาบ้างประเทศไทยความจเจริญเพิ่นไปไกลนี่ทุกคนเอ้ยบกคิดว่าสีเจเริญขนาดนี่น่าทุกคนอันนี้บได้อวยและทุกคนขอยเบาตามความจริงเบาตามที่เอยเห็นภาพ แบบว่ามันสวยงามดีสาดหูสาตาจะบ,บางตี้ขนาดสาร้าต่างสากเพิ่งยังมาเที่ยวลายนะทุกคนกรุงเทพแบงคอกสวยงามมากๆเลยสุดยอด ยอดอลังการมากๆากานยามตาทุกวันเลยสุดยอดมากๆเลย และสถานที่แห่งนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะทุกคนสุดยอดมากๆเลยในการบอกแปลกใจเลยทีบา่านักท่องเทยวเพิ่นมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้บ่ขาดสายก็ย้อนว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นมารักษาความปลอดภัยให้วามเสื่อมันเสื่อใจในการมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ว่าเฮ้าต้องปลอดภัยแน่นอนนะทุกคนเป็นอีหยังทีบา่ามันสุดยอดมากๆเลยทุกคนมีคนมาเบิงมาแย่งเฮาพร้อมอีก ยอมรับมาพระเจ้ไทยเพิ่นเอาใจใส่ทุกอย่างอีดีนะทุกคนสุดยอดมากๆเลยบ่ต้องห่วงเอาโอเคทุกคนทุกทา่านนี่บากกว่าเสิเอาไหวส้สนี้นะทุกคนเดีย๋ยวไปเจอกันสถานท,ที่ต่างๆเอาไว้ซสนี้ก่อนทุกคนฝากกดติดตามมากหน่อยเด้อสบายดีสวัสดีครับว้าว